ไม่ทำเสียงดังนะ ใช่ไหม ต้องทำเบาๆ ใช่ไหมคะ <laughs> มัมมัมอ๋อมัมมัมทำไงคะ มัมมี่บอกมัมมี่ใช่อ่ะชาชา
เก
อ่ะชาชาตักแล้วก็หม่ำหม่ำใช่ อ๋อเอาปิดฝา ปิดใช่ไหม อันนี้ฝาอ่ะมันไม่ถือให้นะชัดๆหม่ำไหม ตักไหม ไหนตักทำยังไงคะ เดี๋ยวเราค่อยไปอาบน้ำนะลูก อ่ะตัก ตักนะชาชา eat by herself, Daddy.
Very good ชา
Very good ชา
Very very good. Daddy is so proud of you. เอากระเป๋าขึ้นไหมแม่
ได้ ใบนั้นจัดหมดแล้วนะ ไอใบเขียวอะ่ะ มีแค่ขวดเดียวที่ต้องล้างไอแยกไว้แล้ว
นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ข้างบนมีอีกขวดหนึ่งที่ต้องล้างเดี๋ยว
ล้างให้
ขอบคุณค่ะ อ่ะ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  Very good, very good จ้าเก่งอ่ะ Thank you. You wanna feed mommy too? อ้ำงำงำงำอ้ำงำอ้ำ Thank you, thank you very much ค่ะ More, more.
No.
นี่นี่นี่ Can you finish it? Can you finish the bowl? Hmm?
นี่
Can you eat them all? You're already full, right? So you feed mommy. Thank you. <laughs> And now you try to feed me <laughs> like I'm your baby, Sha. You finish?
No.
Finish.